งมาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านะคะ มาเยี่ยมนางสี นางว่านางสี
เย้
ค่ะ ทำอะไรกัน
พักผ่อน สบายดีเด้อ
แต่ละนางน่ะ
ได้แต่งตัวอยู่
แต่งตัวจะไปไหน เส เป็นจังใดนาย
ไปยังไงมายังไงคะ
อะก็มาหาเธอละนะ
ไปใส่
อ้าว ก็บ่ได้ไปใส่ก็มานี่ เป็นยังไงมั่ง
เป็นยังไงก็เหนื่อย
อะ ถ้าว่าจะเข้าน้ำเกลือ
เข้ากับหมอบ่ทันได้มา
โอ้ย เธอนอนได้จังได๋มันอับแท้
อับยังไง ฉันเห็นอับแล้วก็เย็นจุดๆ
เย็นร้อนมากเลย
อะไร เดินขึ้นมา
ร้อนมากเลย เดินสิ จะให้ฉันทำไงล่ะ
แต่ลูกโตนเนาะ
ก็ไม่มีรถนะ
ของโตน
ไปออกไปอยู่ข้างนอกเถอะร้อน
จักอะไร โอ้ย หมู่ก็บ่ได้ฮ้อนได้โฮน เพิ่นมาแหละฮ้อน
มา มา ออกมา ออกมา
มันอยู่ได้
โอ้ย มันบ่ได้แบบนี้เด้อค่ะ อันนี้โลด อ้าว กระดอกกระเดือ ร้อนมากอยู่ข้างในเนี่ย ไปสิได้
แต่สิถือเลขสามโตนี่บอก
สวัสดีค่ะ
อันขึ้นมาแล้วก็จ่มฮ้อนจ่มคน
โอ้ย
เพื่อนคน
เหี้ย บ่ฮอดจะได้อีกนี่ย่างขึ้นมาเนาะ
ใช้ปัญหาย่างขึ้นมา
โอ้ย ก็จะขึ้นมาเบิ่งมึงนั่นแหละเนาะ ว่าบ่สบาย
คือมาฮู้ไว้ตายแท้
มันสิมาอันทำนายความฝันให้พร้อม
ทำนายอีหยัง เป็นหยังต้องทำนาย
อ้าว ฝันแบบนี้มันต้องทำนายนะคะ
โอ้ บ่ทำนายกูก็ฮู้อยู่แก่ใจ มึงต้องทำนาย
ฮู้ว่าจังใด
กูฮู้ผู้เดียวกูนี่แหละ
ฝันน่ะก็แม่นๆ เนาะ
ก็แม่นแต่ว่า ของนอนฝันเอาเลย
มื้อแลงกูฝันนะแม่ มื้อแลงกูฝันนะแม่ อีนายมันสิได้เนื้อคู่ตัวสั่น ตายตายตายมันสิได้ผัวอีหลีรอที่นี่เนาะ
อ้าว เพื่อนมึงเหรอ เพื่อนเล่นเหรอ
ก็บ่ได้ว่าเพื่อนเล่นเด้อนะ
มึงสิซอยหยังกู
โอ้ยให้มึงได้มาก่อนเถอะ
อ้าว ก็ว่าไว้เหรอวะ เอา
บ่เดี๋ยวมันสิบ่ได้
มันสิค่าหยัง
เว้าก่อนบ่ได้ไอ้นำสิ
เงินกู
แสนง
เงินกูก็มีแต่งเขาแหละ
พออยู่บ่
เงินค่าดองกูก็พร้อมสิแต่งเขาละพอแฮง
พอบ่ละเงินนั่น
มึงสิซอยบ่ มึงสิออกซอยตี
คันบ่พอก็บอกเด้อ
มึงสิซอย
ไปหายืมให้
ใช้สิให้มึงยืม มึงมีอิหยังไปค้ำประกัน
อ้าว อีนี่
ตกลงมึงเป็นห่วงกูหรือว่ามึงอีกขึ้นมาเพื่ออีหยัง
อ้าว ก็กูเป็นห่วงมึงนั่นแหละเนาะ อีนี่ก็จะแม่นว่าวเนาะ
อยากเชื่อมึงพอ 5% ดอกเขาเอ้ย
ตาย ตายแหละ
เปิดเพลงให้ฟัง
เปิดเพลงยังอีกแล้ว
เปิดใส่ลิขสิทธิ์โลก
มันก็ติดลิขสิทธิ์แต่ว่า
นอน
ฮ้อน ฮ้อน นอน ฮ้อนเนาะ
มามืดมันคืออยู่
อ้าวได้
สิมาอ้าวมาอิ่มยังคันขึ้นมาเฮือนกูเลยทำท่าว่าฮ้อน เขาอยากนอนแอนะเฮ้ย กูนอนอยู่หั่นบ่ได้คิดว่าสิฮ้อน
ก็มัน
ทำท่าว่าเป็นห่วงจังซั่นจังซี่พี่น้องเอ้ย กระเทย
อ้าว เป็นห่วงก็บ่ให้เป็นห่วงบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนึกว่าคนเฮาน่ะ เฮาเป็นห่วงเพิ่นก็ว่าเฮาเสแสร้งแกล้งเฮ็ด
บ่
กูน่ะเขากูฮ้อนดีได้
ฮ้อนก็แก้ออก ฮ้อนก็บ่อาบน้ำ
อาบแล้วก็ย่างขึ้นมานี่
มาในทรงอีหยังอันนี้นะ
ทรงแม่หมอไง สิมาทำนายทายความฝันเนาะ
มึงสิทำนายว่าจังได๋ กูฝันว่าบะหมี่เป็นงู บะหมี่เหลืองนั่น
บะหมี่เหลือง
เออ
บะหมี่กินนะ
เออ
ก็แม่นเลย
แม่นอะไร
ก็ถืกต้องเลยค่ะ
ถูกต้องอะไร
บะหมี่ก็แนวกินนะ เออ
แล้วงูได้ล่ะ
งูก็แนวกินคือกัน
มึงกินงูบ่ มึงกินงูบ่
อ้าว มึงกินงู มึงกินอะไรนี่
เฮ้ย บ่เด้อ
มาว่าเด้อค่ะ มึงกินหอยบ่คะ
ขนาดสิเห็นงูสักกะยังปล่อย
เขาว่าฝันเห็นงู ฝันว่างูไล่
ทำนายว่า
ทำนายว่าคุณกำลังจะเจอเนื้อคู่
กูเจอแล้ว
เจอแต่มันกำลังมา
กำลังมายังไง
เนื้อคู่กำลังมา โอ้
มาแต่ใส่
อ้าวมันมาทางไหนฉันมึงฟันเห็นงูน่ะมาทางไหนฉันมาทางพี่เป็นบ่
มันมาทางหลังกู
นั่น
แล้วกูก็แล่นแต่ว่าเลย ที่จริงกูก็ไม่ได้ย่านงูนะ
เล่นไปแซกกับบลอดดอก
คาหัว
นั่นดิ ข้าตัดเจ๊เขาได้แบบนี้
กะฆ่าหรอว่าสิหนีไปใส่มง ที่จริงไม่ได้เสียหนีเนาะ
โอ้ยตายเลยแต่แม่นฟันแม่นฟันคิ้วเนาะ ฟันอยู่ฟันกินอะไรหล่อนี่
ใช่มาละ
โอ้ยมึงได้มีเนื้อคู่กูก็ดีใจนะมึงเลยสิเอ้ย
แม่นบ่
เออกูบ่เป็นตัวถ่วงมึงดอก
เรียกว่าคันมึงบ่ตายแล้วกูบ่ได้ผัว
บ่เกี่ยวกันดอกเด้อค่ะเอฟซีสิว่าในกะยามันก็เอาก็เอาโลด
แม่นบ่น้อเนาะพี่น้องค่ะ
เออ
ภาษีบ่มันสิเลิกกันเด้มันสิเลิกกันเด้
ป้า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 กูบ่มีนิสัยแบบนั้นหรอกสิเห็นโมเรดีกูก็ดีใจนำเออ
เหรอมึงสิยินดีนำกูอยู่บ่
กูสิมายินดีนะมึง
งั้นกูเสียใจมึงสิมาเสียใจนำกูอยู่บ่
กูจะค้อนใส่หัวมัน
<laughs> อย่ามึง นี่แหละมันบ่เป็นมันบ่ได้ยินดีนำกูอย่างแท้จริงแหละเพราะว่า
ไม่ได้มึงเสียใจกูค้อนใส่หัวมันให้โลด
เออนึกว่าสิขอดใส่หัวกูตื้ม
บ่ ใส่หัวมึงแต่ใดเนาะ
ปากต่อแหล
ไอ้ลีดิสิ
แล้วสิข่าวบ่ล่ะน้ำเกลือนะถ้าสิข่าวกับข่าวน้ำกัน
บ่เขา
นี่
กูซักยาวิตามินเอา
เขาก็ใส่ในน้ำเกลือนั่นล่ะ
บ่กูจะใส่น้ำเกลือ
เพราะมันมีแฮง ทำไมมันเป็นดุ้งๆวันนี้ก็คือพักผ่อนน่ะนะพี่น้องเอ้ยเมื่อยๆตอนนี้รอให้หมอมาแล้วก็สิ ให้น้ำเกลือมีแฮงนะคะน้ำเกลือมีแฮงนะคะไม่ใช่ว่าน้ำเกลืออีหยังนะคะพี่น้องใส่น้ำเกลือชูกำลัง พักผ่อนหน่อย
นางบ่ได้หลับบ่ได้นอน
ให้วิตามิน คืดหลาย กินข้าวบ่แซ
มันสิ่คิดหยังผู้ชายนี่มันมามันก็เอาโลด
บ กูบ่ได้คืดนะนั่น
มึงไปสิได้มันหยังบักนั่นนั่นบ่
กูบ่ได้เสียดาย
มึงจะหายนะมันยังสั่น
ให้นิสัย
หักผู้หนึ่งผัดเสียดายผู้หนึ่งเบิ่งกลัวความขวงมันนะ
ไป
คือว่าอย่างเนาะ คนเฮามันก็ช่วยเลือกได้นะพี่น้องเอ้ยเฮาก็จักสิเฮ็ดแนวใดล่ะค่ะลำบากใจน้ำนางอยู่
คนหู้นะ ไปตั้งเนี่ยมืดชื่ออยู่
เอามันมืดมันเด้มันน่ะ
พี่นี่พี่ตั้งแล้วนี่คำว่าแล้วนี่
โอ้ยแสงมันบ่ได้
โอ้ย
ฮ้อนเด้
บ่ได้หู้อิหยัง คันจ่อยแล้วก็แม่นลงแต่หน้าลงทุกอ่างเลยพี่น้องเอ้ย
สักน้ำได้หนังอ้วนบ่
กันนั่นล่ะ คันแห้ง มันน่ะคือคนเสพยาเอาโลด มึงเอ้ย
คันมึงบ่แต่งหน้านะมึงคือผีเดินได้นี่
อ๋อ ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเนาะ ดูสิน้ำชีวิตก็ขึ้น ที่แรกว่าบ่เมื่อยนะสิเป็นนั่งสิไปกำจัดขนค่ะ ที่แรกว่ามันหักบ่ไหว
กระจัดอยู่ไส
ขี่รถขึ้นบ่ไหวเมื่อย
จะไปกระจัดอยู่ไส
ปักช่องไง
เออมองเลเซอร์นะ
อู้ย ห่ามึงยุง มาโตใหญ่แท้
ปาด
เบิ่งผู้ มันสิบ่หามมึงเข้าป่าบ่
นึกว่าแมงวัน
มันสิบ่หามมึงไปเซิงอยู่ป่าบ่ยุงตัวนี้นะ
ว่าอย่าได้กูบ่อยากได้ลูกเนาะ
ผัวยุง มึงบ่อยากมีบ่ผัวยุง
บ่
เมื่อยม้อยซอยเมนพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ก็ซักผ้าจนแล้วค่ะ เมื่อยอยู่ตะกี้ยายนี่ว่าสิซักให้ โอ้ยบ่ซักเองว่ะ
ตื่นขึ้นมา11 โมงค่ะ
ตื่นมาตายยังตื่นสวยตายแต่เฮ็ดได้เวียกได้การอิหยัง
ก็คงแน่ว่าไปใส่กูก็สินอนคักๆตัวมึง
อันว่าสิบ่ได้ไปไสนะว่าสิตื่นสวยๆนะบ่เคยจักเทื่อจักตื่นมาเอาอิหยัง
หลับซ้ำเศร้ามันยาวเด้อเฮ้ย
มันก็บ่หลับเดี๋ยวนี้นั่น กลางเว้นนี่เข้าไปนอนนี่มันยังบ่ได้หลับ เข้าไปนอนแล้วก็เข้าไปนอนซื่อๆ
เขารู้ว่าเราก็หลับก็
อย่าหลอกเติมเกม
วันนี้เป็นวันพักผ่อนของพวกนางนะคะพวกนางไม่ไปไหนค่ะและไม่ทำอะไรด้วย
พักผ่อนก็คือมานั่งโศกกันนี่เหรอ
ค่ะ
ก็คือรอให้หมอมาใส่ยาให้ค่ะ
หมอใดมึงเอิ้นหมอใด
หมอแพงค่ะ
นางคือนานมาเถอะบ่ทันเลิกการบ่
นั่นยังไปสุขศาลา
ยังไม่เลิกการเลิกงานการ4 โมงหรือมั้งกว่า
พอดีแหละเขาอยู่ช่วงแรงๆมันจังอากาศมันเย็นๆไปสิเขาเทียงฟ้า
ซักยาวิตามินก็พอแหละ
ข้าวนี่มันก็บ่อยากกิน จักมันเป็นพิสัง คือนางเฒ่านี่ยังว่านางจ่อยอยู่แต่ว่านางกินแซ่บพี่น้องเอ้ย นางกินอีหยัง
คิดว่าลงรวยๆนะคะ
นางกินข้าวนี่คือปอลงปองนี่ นางสีเลยบ่
แต่ว่าจะกินไปไว้ใส่บ่
เนี่ยล่ะคันกินข้าวสวยก็ซ้ำนี่ เงียนงอกเงียนงอกเลย
ประมาณใหญ่แต่ขี้โผนี่แหละกูนะท้อง
เออ ให้มันใหญ่ในขี้โผนั่นแหละ หน้ามันก็ขึ้น เธอน่ะมันจ่อยแต่แขนแต่ขาแค่นั้น คันนางเฒ่าอ้วนน่ะขึ้นท้องกับหน้า บัดนางสีเพิ่นว่า มีแต่แขนกับขาคันอ้วน
พี่พุงนะให้กูไม่มานเบิ่งอันถ่ายรูปมาเบิ่งย้อนหลังเอากูรับเจ้าของบ่ได้เด้ป่ะ
มีแต่ไปหาด็อกเตอร์แต่งให้มันจอดจอดให้คนละข้าง อิหยัง
แลกพวกข่าวจังไปสิ
ได้เงินบ่
ก็มึงนั่นแหละ
บ่
กูสิเติมแต่ร่องน้ำหมากกูนี่เนาะ
เออ คือเพิ่นมีเงินนี่เนาะ สิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาก็ตากแดดแหล่ว่าแม่นหยังวะนี่
เปื่อย อ้าว แหละมันก็บ่ได้เหี่ยวก็ซ่างมันแหละ มันก็เลยธรรมชาติของเฮาเนาะ โอ้ย
ตอนนี้มารู้สึกเมื่อยๆ นี่เป็นตาสิบ่เกี่ยว เกี่ยวข้าวบ่แล้วแท้บ่
เกี่ยวแต่เขาตัดเอา อีนี่คือบ่ได้ตัด
ตัดมันก็ต้องไปมัดไปกู้
เออ ก็จะ
เพราะว่ามันบ่เมื่อยบ่
คนก็เมื่อยคือว่าแหละเนาะ
ตัวมันเมื่อยเนี่ย ตัวหันเขาตัดแล้ว เขาตัดแล้ว เขาบ่ได้เมื่อยตัวตัดนั่น แต่เขาสิไปกู้นี่ เขาไปฮุบไปหยังนี่มันเมื่อย
ก้มงอกงอกอยู่ปวดหลังเบิดละค่ะ
เพราะว่ามัด คันคือตะกี้เขาเกี่ยวเอานะ เขาเกี่ยวบ่ได้หลาย เขามัดเขาก็บ่ได้เมื่อย อันนี้เขาผัดเร่งอย่างแล้วเด้ มื้อละแถวสองแถว
ปัดมัดเด้ เพิ่นจะตายบัดนี้
แต่ปีนี้ก็คือเห็นเราพี่น้องว่าได้ไปซอยทั้งคนทั้งสาวงสวรรค์ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันแล้วดอก โตมันบ่ทันสุกก็มี แต่ว่ามันสิพร้อมกันบัดโตนะ แต่ว่าทางพุ่น
คือว่าแหละ เขาเจ้าก็หลายคน
เขาเจ้าเฮ็ดร่วมกัน เฮ็ดหลายครอบครัว ซะว่าซั่นซะ ยายแหล่ ยายลี ยายลูน ยายรวย
สาวลอย
แม่น้องคำ ป๊าด แม่นแบบอย่าคือแบบว่าลงแขกเลยนะ ขนาดนั้นมันก็แล้วไว้
มื้อละท่งจ้ะว่า มื้อละแถวนะคะ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวนะ
แต่ห้องเจซีน่ะ คันบ่ได้เกี่ยวพร้อมกันก็มาร่วมกันคือเก่า แต่ว่าคันเกี่ยวพันเข้าพันเดียวกัน คันก็สิเกี่ยวไผเกี่ยวมัน แต่มันก็บ่ยากหรอก เขาเจ้าก็ตัดเอา
ตัดคุมื้อนี้มีแต่ตัดเห็นบ่
ตัดเอาแล้วก็ได้
มื้อเดียวค่ะ แปลนบ่แล้วท่งนะ
ได้เฟืองหลายพร้อม เพราะว่าเฮาเฮ็ดนาคุมื้อนี้มีแต่ตัดเอา บ่ได้เกี่ยวเลย ยามเกี่ยวนี่สำบาย
เฟืองก็เป็นราคานะคะ ค่ะ
แต่ว่าลำบากหยัง ลำบากตอนสี แต่ว่าเฮาก็บ่เฮ็ดมัดใหญ่ มันก็บ่ยากดอกคุมื้อนี้เนาะ สีเขาก็บ่ได้ติ แต่ว่าราคาสีอันข้าวตัดกับข้าวเกี่ยวก็สิต่างกัน ข้าวตัดเขาก็สิเอาเพิ่ม จาก 7 ศอกก็เป็น 8 ศอกจังซี้นะ ฝั่งนี้เขาสีข้าวบ่แม่นร้อยละ 7 ศอก 100
100 กระสอบ
สอบข้าวก็ต่อ 7 กระสอบข้าวนะคะ แต่ว่าเป็นเงินจักกระสอบละเท่าไหร่ กระสอบละ 25 บาทปีกาย
จังหวะ เป็นจริงๆ เลย แต่เขาจ้างมันมัดร้อยละ 50 ก็จ้างละ
ร้อยละ 50 ขนาด โอ้ย ขนาดนั้นกูก็สิจ้างเขามามัด
จ้างเอาละ
ยังบ่เมื่อย พอได้สู้แฮงเข้าไปนะ
เออ ผู้หนึ่งขับเพราะมันบ่ได้แล่นมัดแล่นตัดเนาะ
มีแต่ขนซะ ให้เขามัดให้ แล้วก็มีแต่ขนขึ้นมากอง
มัดให้กับคน
ปั้น
ค่ะ คนก็หลานสองสามคน สี่คน
ไอ้ปุ้ยเฮ็ดนำบ่
มันสิไปเฮ็ดไส มันก็อยู่ มันบ่ได้เฮ็ดนำ มันก็แล่นซอยด้านนั่นก็แล่นมาซอย
อีด่านมันไปเฮ็ดไส
อยู่กับผัวมัน
อ๋อ
มันปักซอย
จากนั้นล่ะพี่น้อง
พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ
อันนี้คือนอนรอถ่าคุณหมอซะก่อนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะ วันนี้พวกเราไม่ไปไหนนะคะ พวกเราจะ
ดูหน้า
เพิ่มกำลังค่ะ
ดูหน้าก็รู้ค่ะ เหนื่อยๆ แล้วก็ไม่ได้แต่งนงแต่งหน้า เขาก็อาบน้ำแล้ว แล้วก็พักผ่อน ปั่นผ้าก็สองถังสามถังเมื่อย
ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ